ขอบรรดา
ญาติโยมบรรดาภิกษุทั้งหลาย รับฟังคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐาน สำหรับวันนี้ เป็นปิฎกกสิณ คือกสิณสีเหลือง แต่ขอพูดเริ่มต้นด้วยก่อนว่าการเจริญกรรมฐานทั้งหมดทั้ง40กอง วิธีปฏิบัติขึ้นต้นเหมือนกันหมด นั่นก็คือว่าอันดับแรก ขอทุกคนให้มีพรหมวิหารสี่ แต่ว่าคำว่าพรหมวิหารสี่นี่จะต้องมีกันทั้งวันนะไม่ใช่เฉพาะเจริญกรรมฐาน แต่ว่าพรหมวิหารสี่ถ้าบกพร่องศีลบกพร่อง ถ้าพรหมวิหารสี่แบบเต็มอารมณ์ ศีลก็เต็มอารมณ์ แต่ว่าถ้ามีพรหมวิหารสี่อย่างเดียวศีลก็ครบ สมาธิก็ทรงตัวปัญญาก็เกิด รวมความว่าพรหมวิหารสี่เป็นพื้นฐานใหญ่ในการปฏิบัติของคนเพื่อให้พ้นทุกข์ คำว่าพ้นทุกข์หมายถึงพ้นทุกข์ชั่วคราวได้จะเกิดในสวรรค์ พ้นทุกข์นานหน่อยจะเกิดในพรหมโลก ถ้าพ้นทุกข์ตลอดกาลก็คือเกิดในนิพพาน พรหมวิหารสี่มีอะไรบ้างก็คือหนึ่งเมตตาความรัก เราต้องคิดไว้ประจำอารมณ์ ว่าวันทั้งวันจากหลังจะตื่นนอนใหม่ๆคิดว่าวันนี้ทั้งวันเราจะไม่เป็นศัตรูกับใคร อารมณ์เราจะไม่เป็นศัตรูกับใครจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งโลก อารมณ์ที่สอง เราจะสงสาร หวังเกื้อกูลสัตว์และบุคคลที่มีความทุกข์ให้มีความสุข อารมณ์ที่สามของพรหมวิหารสี่คือมุทิตามีจิตอ่อนโยน ไม่อิจฉาริษยาใครเห็นใครเยี่ยได้ดีพอยินดีด้วย อารมณ์ที่สี่วางเฉยถ้าสิ่งใดเกินวิสัยที่เราจะพึงทำได้ สิ่งนั้นเราเฉยไว้ก่อนรอเวลา ถ้าโอกาสเวลาใดทำได้ทำเวลานั้น ถ้าอารมณ์ทั้งสี่ประการคือหนึ่งเมตตาความรักสองกรุณาความสงสาร สามมุทิตามีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาใครใครได้ดีพอยินดีด้วย สี่อุเบกขาวางเฉย ถ้าทั้งสี่ประการนี้ครบถ้วน ก็ถือว่าท่านเป็นคนที่มีศีลบริสุทธิ์มีสมาธิตั้งมั่น มีปัญญากล้าพอที่ตัดกิเลสได้ หลังจากนั้นไปก็ตั้งใจชำระศีล ว่าเวลานี้ศีลเราครบถ้วนไหมถ้ารักษาศีลห้าดูศีลห้ามีอะไรบ้าง ถ้ารักษากำหนด10กำหนด10มีอะไรบ้างถ้ารักษาศีลแปดศีลแปดมีอะไรบ้างเราครบถ้วนไหม ถ้าครบถ้วนดีแล้วหลังจากนั้นก็หาทางระงับนิวรณ์ ศีลก็ดีกำหนด10ก็ดีนี่ต้องอยู่ตลอดวัน ไม่ใช่ชั่วคราว สำหรับนิวรณ์นี่เป็นการชั่วคราวได้เพราะเป็นกิเลส กิเลสหยาบตัดยากทำลายยาก คำว่านิวรณ์พระพุทธเจ้าทรงแปลว่ากิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง นั่นก็หมายความว่าถ้านิวรณ์ครอบงำจิตเราเป็นคนไร้ปัญญา ถ้าเราเป็นคนไร้ปัญญาที่อย่างเดียว ความดีทั้งหมดก็มีขึ้นมาไม่ได้ คนไร้ปัญญาก็คือคนเลว ก็ทำความชั่วคิดว่าเป็นความดี ผลที่เราจะได้รับก็คืออบายภูมิ หลังจากนั้นแล้วพระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า ให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออก ถ้าเราจะภาวนาร่วมด้วยก็ภาวนาตามอัธยาศัย อันนี้เป็นการขึ้นต้นของเจริญกรรมฐานทั้ง40กอง กองใดกองหนึ่งก็มีผลเหมือนกันปฏิบัติขึ้นต้นเหมือนกัน ถ้ากรรมฐานทั้ง40กองนี้ทุกกองสามารถเป็นพระอรหันต์ได้หมด ท่านทำกองใดกองหนึ่งทำให้ถึงที่สุดของกองนั้นก็เป็นพระอรหันต์ได้ แต่ว่าวันนี้ตอนต้นมาศึกษากันเรื่องของกสิณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้มีกสิณมีนามว่าปิตกะกสิณ ปิตกะแปลว่าสีเหลือง ถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็คือกสิณสีเหลืองความจริงกสิณนี่ ทั้งหมดมี10แต่เป็นกสิณเฉพาะจริตแค่4กอง อีก6กอง ท่านที่จะมีจริตอย่างไหนก็ตามปฏิบัติได้ถือเป็นกรรมฐานกลาง ตามวิธีการปฏิบัติในกรรมฐานก็มีว่าถ้าราคะจริตปฏิบัติอะไรบ้าง อย่างไหนบ้างกรรมฐานกี่กอง ให้เลือกเอา โทสะจริตปฏิบัติยังไงโมหะจริตวิตกจริตปฏิบัติยังไง ศรัทธาจริตปฏิบัติกองไหนบ้าง พุทธจริตปฏิบัติกองไหนบ้าง ตามลีลาการปฏิบัติพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าปฏิบัติกรรมฐานผิดกองผิดจริต มันจะไม่มีโอกาสได้บรรลุมรรคผล แต่ว่ากสิณทั้ง6กองเว้นกสิณ4กอง กสิณ4กองคือกสิณสีเหลืองสีเขียวสีขาวสีแดง สี่กองนี้เป็นกสิณเฉพาะโทสะจริต ถ้าบุคคลใดมีจริตเกี่ยวกับโทสะจริตมาก ให้ทำกสิณสี่กองนี้กองใดกองหนึ่งเข้าถึงฌานสี่ แล้วก็คุมอารมณ์ฌานสี่ของกสิณไว้โทสะจะค่อยๆคลายตัว ก็เป็นนั้นว่ารู้แล้วว่ากสิณปิตกะกสิณเป็นกองหนึ่งในการกรรมฐานทำลายโทสะ ตอนนี้ว่าถึงอานุภาพของกสิณปิตกะกสิณกสิณสีเหลือง ถ้าทำได้แล้วก็จะเป็นเหตุให้บันดาลทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสีเหลืองได้ ของที่เรามีอยู่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นสีอะไรก็ช่าง แต่ถ้าเราต้องการให้เป็นสีเหลืองเราจะนึกถึงสีเหลืองและจับอารมณ์กสิณเป็นฌาน อย่างนั้นก็จะกลายเป็นสีเหลืองจะเหลืองขนาดไหนก็ได้เหลืองน้อยก็ได้เหลืองมากก็ได้ เหลืองเป็นสีทองคำธรรมชาติแบบทอง 100% ก็ได้ ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับกรรมฐานกองนี้เป็นสีอย่างเดียว ตอนนี้วิธีปฏิบัติ สีเหลืองนี่แล้วก็นำสีเหลืองมาวางข้างหน้า ตามปกติถ้าบอกเอาผ้าสีเหลือง มาทำเป็นสะดึงขึงไว้เป็นกลมๆแล้วก็วางข้างหน้า ลืมตาดูผ้าจำภาพสีเหลืองให้ได้จำเฉพาะสี แล้วก็หลับตานึกถึงภาพภาวนาว่าปิตกะกสินัง ภาวนาว่าปิตกะกสินังปิตกะแปลสีเหลือง ก็แปลว่ากสิณสีเหลืองกสิณสีเหลือง ถ้าหากว่าบังเอิญภาพเลือนไปจากใจ ภาพเลือนไปจากใจก็ลืมตาดูใหม่ ลืมตาดูช้าๆจดจะตั้งใจจำให้ดี ขณะที่ลืมตาดูก็รู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วยภาวนาไปด้วย การลืมตาดูก็เป็นสมาธิ ขณะใดที่ตายังเห็นภาพอยู่ จิตใจยังจับในภาพสีเหลืองเวลานั้นจิตของเราก็เป็นสมาธิ จงอย่าลืมว่ากำหนดรู้ลมหายใจเขาออกไปด้วยลมหายใจเขาออกต้องรู้ตาม ตอนนี้มาจำภาพได้แล้วก็หลับตานึกว่าปิตกะกสินัง ก็มาขอพูดรวบยอด ว่าปิตกะกสิณนี่ถ้าเราจะเป็นคนฉลาดสักหน่อยหนึ่ง ทำให้ได้กำไรจริงๆมีผลทั้งกสิณด้วยทั้งอานาปานุสติด้วยทั้งพุทธานุสติด้วย เราก็ไม่ต้องไปหาผ้าสีเหลืองมาจากไหนและไม่ต้องเอาสีเหลืองมาทาพื้นทาถาด เราก็เอาพระพุทธรูปสีเหลืองมาวางข้างหน้า ตามธรรมดาที่เราจะเจริญกรรมฐานมักจะนั่งหน้าพระพุทธรูปอยู่แล้ว ก็ใช้ดูพระพุทธรูปแทนภาพของกสิณอื่น ขณะใดที่เรามีความรู้สึกว่านี่เป็นพระพุทธรูป ขณะนั้นท่านถือว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน และขณะใดถ้าจิตเราจำว่าพระพุทธรูปมีสีเหลืองเวลานั้นเป็นปิฎกกสิณ ถ้าเราเห็นมีความรู้สึกว่านี่คือพระพุทธรูปแล้วก็มีสีเหลืองสีทอง เป็นทั้งพุทธานุสติด้วยเป็นทั้งปิฎกกสิณด้วย แต่พร้อมๆกันนั้นก็อย่าลืมว่าจงรู้ลมหายใจเข้าออกไปตาม ตอนนี้ก็มาว่ากันถึงพระพุทธรูปอันนี้มีอานิสงส์มาก อันดับแรกบรรดาท่านพุทธบริษัทนั่งหน้าพระพุทธรูป องค์เล็กก็ได้องค์ใหญ่ก็ได้ตามใจชอบ อันดับแรกลืมตาดูภาพพระจำให้ดีว่ารูปร่างลักษณะท่านเป็นยังไง แล้วก็จำว่าพระพุทธรูปองค์นี้มีสีเหลือง จำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพพระพุทธรูป ภาวนาว่าปิฎกะกสินังปิฎกะกสินังก็ได้ หรือว่าจะภาวนาว่าพุทโธก็ได้ตามใจชอบอันนี้ได้สองอย่าง ถ้าบังเอิญภาพพระพุทธรูปองค์นั้นหายไปเลือนไปจากใจก็ลืมตาดูใหม่ การลืมตาหลับตาอย่างนี้ก็ขอพูดลัดไปเลยเพราะเวลามันสั้น การทรงฌานก็เหมือนกับกสิณทุกอย่างต่อไปก็จะกลายเป็นสีขาว สีขาวขาวเป็นปกติขาวโพลนก็เป็นอุปจารสมาธิ ต่อไปจากสีขาวก็เป็นสีแก้วก็เป็นฌาน อันนี้ก็ขอพูดลัดไปเพราะว่ามันเหมือนกันทุกกสิณแต่ว่าสิ่งที่มีความสำคัญยิ่งกว่านั้น นั่นก็คือภาพพระพุทธรูปเป็นทั้งกสิณด้วยเป็นพุทธรูปด้วย จะมีผลเวลาที่เราตาย ถ้าเราจำพระพุทธรูปได้ดีจิตใจทรงเป็นฌาน คำว่าจิตทรงเป็นฌานนี่มันเป็นอย่างนี้นะทรงฌาน เราจะนั่งอยู่ที่ไหนก็ดี จะเดินไปก็ดีจะทำงานก็ดีใจมันจะนึกถึงภาพพระพุทธรูปนี่เป็นปกติ ใจจะนึกเห็นอยู่ตลอดเวลา เว้นไว้แต่เพียงว่าจะมีงานที่มีความวุ่นวายมากอาจจะเผลอไปนิดหนึ่ง ถ้าความวุ่นวายอ่อนตัวลงจิตก็จะนึกเห็นภาพพระพุทธรูปเป็นปกติ อย่างนี้ถือว่าทรงฌานในพุทธานุสติ แล้วก็ถ้าเห็นพระพุทธรูปเป็นสีเหลืองจะเป็นการทรงฌานในปีตกกสิณด้วย เป็นปกติ ถ้าการเป็นอย่างนี้ถ้าก่อนที่เราจะตาย ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าก่อนจะตายถ้าจิตใจเรายึดอะไรมันจะไปเป็นอย่างนั้น จิตใจเรายึดสุนัขอย่างโคศกเทพบุตร พอตายแล้วก็เข้าท้องสุนัขไป จิตใจเราไปยึดผ้านึกถึงผ้าผืนใดผืนหนึ่ง พอตายแล้วกลายเป็นเลนที่ผ้านั้น ถ้าจิตใจเรายึดพระพุทธรูป พระพุทธรูปมีกำลังมาก ถ้ากำลังจิตเราอ่อนมาก เราก็เป็นเทวดาหรือนางฟ้าบนสวรรค์ได้ ถ้าจิตใจมีกำลังอย่างกลางแล้วก็เป็นพรหมโลกได้ ถ้าจิตใจเรามีกำลังสูงสุด คิดว่าเวลานี้พระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนเราไปที่นั่นตายเวลานั้นไปนิพพานทันที อันนี้กำลังสูงมากจะเล่าเรื่องให้ฟังสักนิดมีเวลาอยู่หน่อยหนึ่ง เมื่อตอนฉันเป็นเด็ก เวลานั้นประมาณอายุ12 ปี เป็นอหิวาตกโรค แต่ก่อนหน้านั้นนัตจำความได้แม่ก็แนะนำให้ภาวนาว่าพุทโธ คือเป็นเด็กก็ไม่ได้สนใจท่านว่าพุทโธก็พุทโธส่งเดชไป คือว่าท่านไม่ว่าก่อนจะหลับต้องว่าพูดให้แม่ฟังก่อนพุทโธพุทโธพุทโธสามคำถ้าไม่ว่าอย่างนี้ก่อนหลับท่านปลุกหลับแล้วท่านปลุกได้ไหมว่าใหม่ ตามไปตามไปตามทำไปตามภาษาเด็ก ต่อมาโตขึ้นมาหน่อยหนึ่งกลัวผี เป็นโรคกลัวผีมากเข้าห้องคนเดียวก็ไม่ได้ กลางวัน กลัวผี เวลาเข้าห้องหันหน้าเข้าได้เวลาหาออกก็หันหน้าอยู่ต้องถอยหลังออกเมื่อกลัวผีจะเกาะหลัง ไปพบหลวงพ่อปานในข้าวแต่บอกเองกลัวผีไม่เป็นไรภาวนาว่าพุทโธผีกลัวพุทโธ หลังจากนั้นก็พุทโธติดกันมา ต่อมามาถึงเวลาป่วย ถ้าท้องถ่าย3 ครั้งก็ลุกไม่ขึ้นหมดแรง ลอยขยับตัวเกือบจะไม่ไหวท้องมันก็ปวดแล้วก็ร้อนทั้งตัวทั้งกาย ท่านแม่ก็เอาพระพุทธรูปมาวางไว้พระพุทธรูปที่บูชาประจำวัน คือบูชาองค์นั้น มาวางข้างๆพอเห็นง่ายๆมันจะวางเหนือที่ศีรษะถ้าเหนือที่ศีรษะมองไม่เห็น วางข้างๆไม่ไกลนักแม่ก็เลยบอกว่าจับภาพพระนี้ไว้จำภาพพระแล้วภาวนาว่าพุทโธประเดี๋ยวจะหายปวดท้อง ก็ทำตามนั้นภาวนาไปประเดี๋ยวเดียว ภาพพระความจริงหน้าตัก12 นิ้วก็ไม่โตนัก พอเดี๋ยวภาพพระที่ติดในใจมันลอยใหญ่ขยายใหญ่มาก แล้วกลายเป็นทองคำสวยใหญ่ขนาดคน และพระก็ยิ้ม ต่อไปต่อไปประเดี๋ยวพระใสขึ้นใสขึ้นใสกลายเป็นแก้วแพรวพราวปริยับ มีชฎาคล้ายกับเทวดาจิตใจก็จับที่พระ ในเวลาขณะนั้นเองก็ปรากฏว่าจิตออกจากร่าง ไอ้คำว่าจิตออกจากร่างและวิญญาณจากร่างเดี๋ยวเวลาออกมันไม่รู้มันออกเมื่อไรก็ไม่ทราบ มารู้สึกตัวเมื่อขณะที่มายืนอยู่ข้างๆตัวเก่า ดูร่างกายใหม่ที่มันใสเป็นแก้ว แต่เครื่องประดับมีพื้นสีทองและแพรวพราวสีขาวเป็นยับสีใสเป็นเพชร กันเป็นเพชรเต็มไปทั้งตัวเสื้อผ้าทั้งหมดเป็นเพชรหมด ขยับไปขยับมามันก็มีความเบาเวลานั้นมองดูร่างกายเดิมนั้นไม่ได้สนใจเลยรังเกียจร่างกาย ร่างกายเก่ารังเกียจหาเห็นว่าสกปรก หลังจากนั้นไปหาคนนั้นคนนี้เขาก็ไม่พูดด้วย ต่อมาก็ไปเห็นคนประมาณทั้ง200 คนเปิดตอนเดินผ่านหลังบ้าน ก็ไปถามหัวหน้าถามว่าไปไหนเขาก็ไม่ตอบเขาบอกว่า ยังเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวแม่จะหาแม่จะไม่ต้องการจะพบ ในที่สุดก็ตามเข้าไปเป็นว่าคน200 คนเศษนั่น4 คนเขานำไปเมืองนรก แต่ไปถึงเขตนรกเขาไม่เข้าเขาส่งกลับเมื่อเวลามันหมดขอเล่าตอนนี้นะ ก็รวมความว่าการภาวนาจับภาพกสิณปิฎกกสิณ ถ้าเราจับเฉพาะสีเหลืองอย่างเดียวเราก็ขาดทุน เราก็ควรจะจับภาพพระพุทธรูปเป็นสีเหลืองด้วยพระพุทธรูปปิดทอง และก็เป็นกสิณด้วยเป็นสีเหลืองและอย่าลืมว่า ต่อไปถ้าภาวนานึกถึงภาพไปภาพใหญ่ขึ้นมาบ้างขยายองค์บ้าง ต่อไปภาพค่อยคลายเป็นสีขาวอันนี้ถือว่าสมาธิเราสูงขึ้น เครื่องขาวถึงที่สุดหมดองค์ขาวจ้องจริงๆเลยอย่างนี้ถือว่าอุปจารสมาธิเต็มขั้น ต่อไปสีขาวค่อยๆกลายเป็นแก้ว ถ้าสีกลายแบบนี้จึงจะคิดว่ากรรมฐานเราเสื่อมไม่จะเสื่อมดีขึ้น ถ้าเป็นแก้วใสจริงๆแล้วไม่รู้สึกลมหายใจเขาออกเวลานั้นเป็นฌานสี่ในปิฎกกสิณกับพุทธานุสติ เอาล่ะสำหรับที่แนะนำกสิณก็หมดแค่นี้นะแนะนำเพื่อความเข้าใจ ต่อไปก็เป็นเวลาแนะนำเรื่องมโนมยิทธิ คำว่ามโนมยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจเป็นกสิณเหมือนกัน เป็นกสิณด้วยเป็นพุทธานุสติด้วยอำนาจพุทธานุสติไม่ใช่เบา เวลาปฏิบัติจริงๆให้ใจเข้านึกว่านะมะ หายใจออกนึกว่าพระทะ จะลืมนะ เวลาหายใจเข้านึกตามว่านะมะเวลาหายใจออกนึกตามว่าพระทะ แต่เวลาไปรู้ลมหายใจเขาออกนี่อย่าบังคับลมหายใจอย่าบังคับไปร่างกายให้ใจเบาหรือใจแรงปล่อยไป ร่างกายจะให้ใจแรงก็ช่างให้ใจเบาก็ช่างเรามีหน้าที่รับทราบ เมื่อเรารู้ลมหายใจเข้าหายใจออกแสดงว่าจิตเรามีสมาธินานาปานุสติ และรู้คำภาวนาด้วยก็ถือว่ามีสมาธิในคำภาวนา และขณะที่รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกก็ดีรู้ภาวนาก็ดี เวลานั้นทุกคนยังอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นขาด ถ้าอยากรู้อยากเห็นเวลานั้นจิตจะฟุ้งซ่านจะไม่มีผลความเป็นทิพย์ แล้วก็พระมโนยิทธิจะได้ต้องได้ทิพยญาณก่อน อันนี้คำว่าทิพกุยานนี้ขอทุกคนโปรดทราบว่าไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพย์บางคนไปติดที่ลูกตา แล้วก็ลืมซะละมั้งว่าเราหลับตาแล้วเราไม่ได้ใช้ตา เอาใช้ใจคำว่าญาณนี่แปลว่ารู้คือรู้ทางใจ คือใจทิพย์คำว่าทิพกุยานก็แปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ อันนี้ความเป็นทิพย์จะเกิดได้ต่อเมื่อเราฟังคำแนะนำของครูผู้แนะนำแต่ครูผู้แนะนำจริงๆเขาไม่แนะนำในด้านตาทิพย์ใจทิพย์ เขาแนะนำในด้านการตัดกิเลส ในขณะที่เราตั้งใจฟังเสียงเขาพูดเรื่องธรรมะในการตัดกิเลส เวลานั้นจิตก็จะสะอาดจากกิเลสไปทีละน้อยแต่น้อยจิตจะห่างจากกิเลสเนี่ย คือกิเลสมันก็ถอยไปถอยไปถอยไป จนท่านจิตสะอาดจากกิเลสพอสมควรความเป็นทิพย์ของจิตก็เริ่มเกิด นี่ความเป็นทิพย์อย่าลืมว่าความเป็นทิพย์ของจิตนั้นก็ได้แก่ความรู้สึก ให้ถือว่าความรู้สึกแรกของอารมณ์นั้นถูกต้องไม่ผิด แต่ว่าความเป็นทิพย์ของจิตจะได้ไม่เท่ากันตามกำลังของใจบางคนได้น้อยจิตสะอาดน้อย จะมีความรู้สึกทางใจแต่ว่าใจไม่เห็นภาพ บางคนสะอาดปานกลางมีความรู้สึกทางใจแต่ใจเห็นภาพไม่ชัดเจนนัก บางคนใจสะอาดถึงที่สุดเมื่อมีจิตมีความเห็นมีความรู้สึกเห็น เมื่อมีความรู้สึกขึ้นทางใจและจิตพร้อมเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก อันนี้ขึ้นกับอยู่นักปฏิบัติเอง นั้นถ้าเวลาที่ครูก็เห็นว่าอารมณ์เป็นทิพย์มีพอสมควรเขาก็จะถามว่า เวลานี้มีความรู้สึกมีผู้ใดอยู่ข้างหน้าบ้าง นั่นเขาถามถึงเทวดาหรือพรหมหรือพระอริยะที่ท่านมา ถ้าความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีว่ามีอย่ายั้งตัวอย่ากลัวผิดไม่ผิดแน่อารมณ์แรก แล้วก็ถามว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตอบตามความรู้สึก เขาถามว่าท่านผู้นั้นแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึก อย่างนี้แสดงว่าทิพยานเริ่มเกิดหลังจากนั้นเขาจะแนะนำให้ไปพระจุลามณีเจดีย์สถาน อันเป็นที่นมัสการของเทวดาและพรหมที่ตั้งอยู่ชั้นดาวดึงส์ เวลานี้ถ้าเราไปถึงชั้นจุลามณีได้เวลานั้นถือว่าเราเข้าขั้นอภิญญา อยู่ในเกณฑ์เข้าอภิญญา ถ้าเห็นเฉยๆรู้เฉยๆเป็นเกณฑ์ของวิชาสาม พอไปถึงพระจุลามณีก็จะพบพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์พรหมเทวดาและพรหมเทวดา และจะมีความสดชื่นมากหลังจากนั้นจะแนะนำไปนิพพาน สำหรับญาติโยมเก่าที่คอยการซักซ้อมให้นึกถึงอริยสัจ ว่าการเกิดเป็นคนมันเป็นทุกข์มีร่างกายอย่างนี้มันเป็นทุกข์ ทุกข์ทั้งหมดจะมีได้เพราะเรามีร่างกายความหิวก็เพราะมีร่างกายความกระหายก็เพราะมีร่างกายเกิดขึ้น ความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นก็เพราะมีร่างกายที่จะต้องกินก็มีร่างกายความพลัดพรากของรักของชอบใจก็มีร่างกาย เราจะตายก็เพราะมีร่างกาย ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าการมีร่างกายเป็นทุกข์อย่างนี้เราไม่ต้องการมันอีกเราต้องการนิพพาน หลังจากนั้นจิตใจไปตั้งไว้ที่นิพพานคอยครูผู้แนะนำอย่างนี้จะมีการคล่องตัวมาก และต่อที่ไปพระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายหันหน้าไปทางพุทธรูปตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน